บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูนตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ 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 บทที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกาลานิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกาลานิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกาลานิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยาสังทาสังโกนังอุปสันติ สีเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจามาหาราชาตาวังมังโปสาธุโนทิปังกาเลเทโวสุโปเสถีกิจิเทโวเยสโกปะชังทัสมิเนวาทันตาปิยังกันตังสาลีปุนโตภาวันตุเมสิทธิลาภังชนะนะเยมณีจินดาปิยังจาทานังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมามาจินดามณีปิยังมันตังยาสังทาสังโกนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจามาหาราชาตาวังมังโปสาธุโนทิปังกาเลเทโวสุโปเสถีกิจิเทโวเยสโกปะชังทัสมิกิเนวาทันตาปิยัง กันตังสาลีปุนโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนามะเย มณีจินดาปิยังจาทานาสัพเพชนาพหุชนาปิยังมามาจินดามณี ปิยังมันตังยาสังทาสังโกนังอุปาสันติสีเนหังมาตาปิตาวาโอระหังปะโพตัญจามหาราชาตวังมังโปสัทธุโนทิปังกาเลเทโวสุโปเสถีกิติเทโวเยสะโทปชาณมัสมิงคิเนวาทันตาปีกันตังสาลีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปียังจาทานังสัพเพชนาพาหุชนาปียังมามา บทที่สิบเอ็ด สักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอตกังตมังวลังหิตังเทวามานุสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปันทวาสัพเพทุกขาวูตเมนตุเตสักตวาธัมมรัตนังโอตกังตมังวลังปาลีลาหูปาสามานังธัมมเตเชนะโสทินานาสันตุปันทวาสัพเพพยาวูตเมนตุเตสักตวาสังฆรัตนังโอตกังตมังวลังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสทินานาสันตุปันทวาสัพเพโลคาวูตเมนตุเตสากตวาพุทธรัตนังโอตกังตมังวลังหิตังเทวามานุสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปันทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสัตวาธัมมรัตนังโอตกังตมังวลังปาลีหาหูปาสามานังธัมมเตเชนะโสทินานาสันตุปันทวา สัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักตวาสังฆรัตนังโอตกังตุมังวลังอาหุนายยังปาหุนายยัง สังฆเตเชนะโสทินานาสันตุปันทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเตสักตวาพุทธรัตนังโอตกังตุมังวลังหิตังเทวามานุสานังพุทธเชนะโสทินานาสันตุปันทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักตวาธัมมรัตนังโอตกังตุมังวลังปาลีลาหูปาสามานังธัมมเตเชนะโสทินานาสันตุปันทวาสัพเพพยาวูสเมนตุเตสักตวาสังฆรัตนังโอตกังตุมังวลังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสทินานาสันตุปันทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชายะ ชายาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวานังจตุสัจจาสัพพังลาสังเยปิมิสุนาลาสภาตันหังกาลาทายโยพุทธาอัทวีสตินายกาสพเพปติตาไมหังมัติเกเตมนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพะคุณากโลหาทายเยเมอนุรุโทสาลีปุนโตจาทากิเนโกนทัญโยปีติภาคัสมิงโมคลาโน จาวามะเกทักขิเนสวานีไมหังอาสุงานันทลากัสโปจามหนาโมอุภาสุง วามาโซตะเกเกสโตปีติภาคัสมิงสริโยวาปะพังกโลนิสินโนสริสัมปันโนโสภีโตมุนิปุงคโวกุมาลากัสสโปเทโลมเหสีกิตาวัตโกโซไมหังวัตเนนิจังปฏิทัสสิคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทาสีวาลีเทลาปัญจอีเมชาตานาลาเตติลากามามาเซสาสิติมหาเทลา วิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตาวันโตชิโนรัสสาชาลันตาสีลาเตเชนะอังคามังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตังสุตกังทัจพังปัญชาโตอาสีวาเมอังคุลิมาละกังคันธาโมละปรินตัญจาอาดานาติยาสุตกังอากาเสชะทะนางอาสีเสสาปากาลาสัญชิตา ชินา นานาวะลาสังยุตตาสัตตปากาละลังกตาวาตะปิตาทาสัญชนาพาหิลันชันโตปันทวาอาเสสาวินายังยันตุอนันตาชินาเตชะสาวโจเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชละ มันชมิวิหารันตังมิหีตะเล สัทธาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุโตสุรโคชีนานุภาเวนาชีตุปันทโวธรรมานุภาเวนาชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนาชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเลติ บทที่สิบสาม พาหุงมหากาล พาหุงสหัสสะพามิมิมิตาสาหุพันตัง คีเมขาลังอุดิตโคราชเสนามาลัง หานาทิธรรมวิชินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี มาลาติเลกะมาพิยุนิตัสสะพลันติงโคลัมปนาลาวกะมะขะมะทาทายาคังคันตีสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี นาลาคีลิงทชาวลังอติมันทภูตัง ทาวคิจักกะ มาสนีวาสุธารุนันตังเมตัมพุเสกะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานีโอจิตาคะขะมะติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอีทีปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานีกตวานากัตถามุทะลังอิวะคัมพินียาจินจายาทุวาจนังชนากายามาเสสาเตนะโสมาทินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานีสัจจังวิหายามติสัจจกาวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาพิโล ปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทิงปูนเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตยินทูปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานีทุกขาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทันทาหัตถันพรหมังวิสุทธิสุติมิธิปกาพิธานังญาณาคเทนาวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานีเอตาปิพุทธ ชยมังคละสกทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันหิตวา นาเนกวิวิธานิจุปันทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโลสปัญโยมหากาลิโกนาโทหิตายาสัพพปาลินังปูเรตวาปาลมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิตวาตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยามังคะเลอปาราชิตาปลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเก สาภาพุทธานาอาคาปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังโสหูหิตังสุขโนสุมุโหโตจาสุยิทังพรหมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานะลาภาตเทปทาคิเนภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต บทที่สิบสี่ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีตูเปคะเลโพธิคาเลตาหิงตาหิงตาธัมมทานิเนภาวันเตปุชิตาโสทิงกาโลนเตนะ วิหารมันทาเลเทลาจามัชมา นาวกาจาภิกขโวสาลมิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจาเทสานิคามาจาอิสลาสัมปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชาลาภุชาเยปิจาอันทาสัมภาวาสังเสทาชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวลังปฏิจเตสเพปิทุกขสกาโลตุสังขยังทาตุจิลังสตังธัมโมธัมมทา ลาจาปุคาลาสังโฆโหตุสามาโควาอาทายาจาหิตายาจาอัมหิลาคาตุสันธัมโมสพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามาธัมเมอริยปเวทิเตปาสนาโหตุสัพเพปีปานิโนพุทธัสสะสเนสัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุติภาวายาสัตตานังสามิทังเนตุ เมธานีมาตาปิตาจาอัตลาชังนิจังละขันติปุถากังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังละขันตุสัพพทา บทที่สิบห้าเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภาตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวัมนุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธานายะสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาวิลตาโหนตุคันชันตุเทวตาขาตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจ กานันจะยัง พลังอรหันตานันจะเตเชนะลาขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหกสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ